ก่อนดูขอให้เครดิตผู้แปลนะครับ จากเพจว่างก็แปล ใครๆที่อยากสนับสนุนเขาหรืออยากไปดูเรื่องอื่นก็ไปตามมาที่เพจได้เลยนะครับ ทาคากิฮาสึ เธอเสียชีวิตลงด้วยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ใบหน้าของเธอนั้น tokidoki จังหวะของหัวใจ ทาคากิฮาสึ เธอเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนชนบทในช่วงมัธยมต้นปีที่สอง ตั้งแต่ที่เธอย้ายมาเรียนที่นี่ ฉันก็ไม่เคยเห็นเธอเข้าหาคนอื่นเลย อะ ขอโทษที่แนะนำตัวช้าไปนะ ชื่อของผมคือฮิจิมะฮาโตะ ทุกคนชอบเรียกผมว่าป๊อปโปะ ถ้าเหตุผลแล้วก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮิจิมะ นี่ฮาจิมะ นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่ปอโปะ ฉันเรียกนายอยู่นะ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็น ฉันก็แค่เด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง ฉันเริ่มไว้ผมยาวตอนฉันเข้ามัธยม และฉันก็สนุกที่ได้เข้าชมรมดนตรีอีกด้วย และฉันในตอนนี้
นี่ ได้ยินฉันไหมเนี่ย
กำลังสนใจผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อทากากิฮาสึอยู่ด้วยละ แน่นอนว่าที่โรงเรียนเธอไม่คุยกับใครเลยแม้แต่คนเดียว เธอกลับบ้านทันทีตอนที่โรงเรียนเลิก ตอนเรียนพละ เธอก็ไปนั่งอยู่คนเดียว มีข่าวลือว่าเธอนั้นมีปัญหาด้านสุขภาพ แต่ก็ไม่มีใครรู้ความจริง ฉันชักเริ่มที่จะสนใจในตัวเธอแล้วสิ ฮาจิมะ แต่อย่างน้อยเธอก็แสดงอารมณ์ออกมานิดหน่อยแล้วนะ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม พวกเรานั้นเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้น ห้องพยาบาล นี่อาจารย์ ผมเพิ่งโดดเรียนมา เพราะฉะนั้นให้ผมนอนบนเตียงที เอ๋ มา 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 ไม่ใช่นะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะทำแบบนั้นนะ และฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ฉัน ฉัน ฉันสาบานได้ ฉันเห็นทุกๆอย่าง แทนที่จะเป็นร่างเปลือยครึ่งตัวของเธอ แต่กลับมีอะไรบางอย่างที่กำลังเตะตาผมอยู่
เธอรู้จักสิ่งที่เรียกว่าจังหวะหัวใจไหม
หืม เหมือนจะเคยได้ยินนะ หลายปีก่อนมีคนดังที่เคยเสียชีวิตเพราะเจ้านี่ด้วยนี่ และตอนนี้ก็กำลังเป็นที่รู้จักกันอยู่สินะ
ใช่แล้วล่ะ โดยปกติแล้วการที่มีกล้ามเนื้อหัวใจที่อ่อนแอนั้น จะทำให้จังหวะของหัวใจเต้นผิดปกติ หรือก็คือเป็นชนิดเดียวกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อมนั่นแหละ โอกาสที่จะเป็นโรคนี้น่ะ มีแค่จำนวนหนึ่งในล้านคนเท่านั้นแหละนะ เธอเคยได้ยินไหม ที่ว่าผู้คนนั้นถูกกำหนดจำนวนจังหวะของหัวใจตั้งแต่พวกเขาเกิดแล้ว แต่คนที่มีโรคนี้น่ะนะ จะมีจังหวะหัวใจที่น้อยกว่าคนทั่วไป นี่เป็นเครื่องที่เอาไว้ส่องดูจังหวะหัวใจของฉัน ลองส่องดูสิ นี่คือจำนวนของจังหวะหัวใจของฉันที่เหลืออยู่น่ะ แต่ถ้านายมีแอปและรหัสเป็นของตัวเอง นายก็สามารถเช็คหัวใจของตัวเองได้เหมือนกันนะ
เหลืออีก สองร้อยยี่สิบ ล้านจังหวะงั้นเหรอ
นายคิดว่ามันเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันเหลือแค่หกไม่ก็เจ็ดปีเอง ก่อนที่หัวใจของฉันจะหยุดเต้นไป เครื่องที่อยู่บนอกของฉันมันเป็นเครื่องที่ช่วยเตือนฉันว่าฉันจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ที่จริงแล้วฉันไม่ได้มีปัญหาด้านสุขภาพหรอกนะ แต่ที่ฉันมาอยู่ถึงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่ค่อยออกกำลัง และทำอะไรที่มันเหนื่อยมากเกินไป เพราะอายุขัยของฉันจะสั้นลง และจังหวะหัวใจของฉันก็จะน้อยลงด้วย
จากที่ฉันฟังมานั้น มันก็เป็นเรื่องที่หนักเอาการเลย นั่นสินะ ฉันก็เคยคิดกับตัวเองว่า เธอก็คุยแบบคนปกติได้นี่นา เอาซะฉันไปไม่ถูกเลยจริงๆแฮะ แปลว่านี่คือเหตุผลที่เธอโดดเรียนวิชาพละสินะ แล้วทำไมเธอถึงยอมคุยกับฉันกันล่ะ
ฉันคิดว่าถ้าบอกเธอเกี่ยวกับสภาพของฉัน เธอน่าจะเก็บมันไว้เป็นความลับได้ และก็จะไม่เอาไปบอกคนอื่นๆ ที่โรงเรียนเก่าของฉันน่ะ มันเป็นเรื่องที่อึดอัดมากเลยนะ ที่จะมีคนรู้เกี่ยวกับสภาพของฉัน และฉันก็คิดว่านายเป็นคนที่เชื่อถือได้ มันจะดีมากถ้านายไม่เอาไปบอกใคร
เอาสิ ฉันตกลง
จริงเหรอ ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้แบบคนธรรมดา แต่ที่จริงแล้วฉันก็อยากเล่นกับทุกๆคนด้วย อยากใช้ชีวิตที่สนุกสนานแบบนั้นบ้าง ถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันจะไม่มีความสุขเลยจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต ก็นะ ฉันก็กลัวที่จะทำมันอยู่ดี เพราะอายุขัยอันน้อยนิดของฉัน
ฉันคิดว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างผมนั้น
นานแล้วแฮะ ที่ไม่ได้คุยกับใครยาวขนาดนี้ ลืมๆมันไปเถอะ
ดูเหมือนเธอนั้นมีความเศร้าที่หนักอยู่เอาการเลย
ฮิจิมะคุง อย่าเอาไปบอกใครนะ
ทาคากิซัง ถ้ามันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงแล้วก็ ถ้ามันเป็นความจริง ฉันจะช่วยเธอเอง ฉันจะช่วยให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเธอเต็มไปด้วยความสุขเอง จนทำให้จังหวะหัวใจเต้นไม่หยุดเลยล่ะ
เอ๊ะ ทะ ทะเลล่ะ นี่นี่ ฮิจิมะคุงดูนี่สิ ทะเลล่ะ ไม่คิดเลยนะว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
เอ๋ อย่าบอกนะว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาน่ะ
ใช่แล้ว นี่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยล่ะ แล้วเราจะทำอะไรกันดี อยากขุดหาเปลือกหอยไหม
แน่ใจนะว่านั่นมันสนุกน่ะ เอ่อ นี่มันดีจริงๆงั้นเหรอ
อะไรหรอ
ที่ผมเคยบอกว่าผมจะช่วยเธอ แล้วผมทำให้หัวใจเธอเต้นแบบนั้น ผมคิดว่าแบบนี้มันดีแล้วจริงๆเหรอ
เออ อย่าเป็นห่วงไปเลย ฉันก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำอะไรแบบนี้ในชีวิตฉันเลย ฉันว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีนะ เธอเป็นคนแรกเลยนะที่ฉันบอกเกี่ยวกับโรคที่ฉันเป็นน่ะ ปกติก็ไม่มีใครใจดีกับฉันแบบนี้ เธอเป็นคนเดียวที่กังวลเกี่ยวกับความรู้สึกของฉัน และเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงคุยด้วย เพราะงั้นขอบคุณนะ
ฮิ
ฮิจิมะคุง ฉันมีความสุขมากๆเลย
ทากากิซังตอนยิ้มน่ารักเว้ย
แล้วก็ฉันก็ไม่รู้ว่าการออกมาเที่ยวมันจะดีขนาดนี้ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันควรจะทำยังไง ดีใจนะที่มีใครบางคนมาช่วย
แน่นอนแน่นอน ผมจะช่วยเธอเอง ถ้าอยากให้ช่วยอะไรบอกผมได้เสมอเลยนะ <laughs> ไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลย
จริงสิ ฉันยังไม่รู้ชื่อต้นของฮิจิมะคุงเลย
หืม ฮาโตะ ฮิจิมะฮาโตะ
ฮาโตะ <laughs> งี้นี่เอง มิน่าทำไมทุกคนถึงเรียกเธอว่าป๊อปโปะคุง
เธอรู้ชื่อของผมแล้วแฮะ เพราะเหตุนี้ หน้าร้อนที่วุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้น ประสบการณ์ของพวกเราเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เราทำทุกอย่างที่พวกเราคิดออก
นี่ เรากำลังขึ้นไปแล้วนะป๊อปโปะคุง
ใช่แล้ว ทาคากิซัง
ดูสิ เราใกล้จะถึงแล้ว แย่ แย่แน่ๆแย่แน่ๆอายุขัยของฉันกำลังสั้นลง อายุขัยของฉันกำลังสั้นลง
อย่าพูดแบบนั้นตอนทำหน้ามีความสุขอยู่สิ
เอ๊ะ ตายแน่ ตายแน่แน่อ้า สุดยอดไปเลย นี่ป๊อปโปะคุงมาต่อกันอีกสักรอบเถอะ
เอ๋ ฉันประหลาดใจมากเลย ที่ฉันสนุกเวลาที่ได้อยู่กับทาคากิซัง เธอเป็นคนที่ร่าเริง ต่างจากบุคลิกของเธอมากๆ ตอนอยู่ที่โรงเรียน เธอเป็นคนที่เงียบและมืดมน ที่จริงแล้ว เธอชอบพูดคุย และชอบที่จะออกไปไหนมาไหนมากๆเลย เธอเป็นคนที่ร่าเริง และเป็นคนที่ทำให้คนอื่นหัวเราะได้ ปฏิกิริยาของเธอสุดยอดไปเลย ว่าไงนะ เธอไม่เคยกินไอศกรีมเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ที่บ้านบอกว่ามันไม่ดีต่อร่างกายน่ะ
งั้นลองกินดูสิ
อืม อ้าว อร่อยจังเลย
รู้แล้วรู้แล้ว นี่น้ำลายของเธอ นั่นคือเหตุผล อีกด้านของเธอต่างจากบุคลิกของเธอมากๆเลย น่าจะมีแค่ฉันที่รู้เกี่ยวกับอีกด้านของเธอนะ รู้สึกดีใจนิดหน่อยแฮะ เอ้ย ก็มันช่วยไม่ได้นี่นา ก็เพราะแบบนี้ พวกเรามีความสุขมากๆเลย
ฮะวันนี้สนุกมากเลย ฉันไม่รู้มาก่อนว่าการมาเที่ยวทะเลจะสนุกขนาดนี้ อยากมาอีกรอบจังเลย
ได้เลย แต่ก่อนหน้านั้น จับฉันให้แน่นๆล่ะ มันอันตรายนะ
ก็ได้ก็ได้ แบบนี้ได้หรือเปล่า
<laughs> แย่แล้ว มีบางอย่างกำลังโดนหลังของฉันอยู่ ไอ้นั่นแหละ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกัน เหมือนกับว่าฉันกำลังจะตายในวันพรุ่งนี้ยังไงอย่างนั้น สุขภาพของคนนั้น อายุขัยของเราจะไม่ลดลงถ้าเราออกกำลังกายอย่างเข้มงวด เดี๋ยวสิ การที่เราเคลื่อนไหวเล็กน้อย ก็ทำให้หัวใจเราเต้นแบบช้าๆ รวมไปถึงการนอนหลับด้วยเช่นกัน แต่กับเธอมันไม่ใช่ ครั้งหนึ่งชีพจรของเธอพุ่งสูงขึ้น มันยากมากที่จะทำให้มันช้าลง ที่เธอออกมาเล่นข้างนอกแบบนี้ แปลว่าเรากำลังพาเธอมาลดเวลาชีวิตลงนะสิ นี่ ที่เราออกมาทำอะไรบ้าๆแบบนี้ ครอบครัวของเธอจะไม่ว่าเอาเหรอ
หืม อืม สบายใจได้เลย พวกเขาบอกว่าทำตามที่ตัวเองอยากทำเถอะ ฉันมีความสุขมากเลยนะ และแน่นอนว่าฉันก็เศร้าอยู่เหมือนกัน
งั้นเหรอ นี่ ทาคากิซัง คือว่านะ
อย่าพูดออกมาเลยนะ ฉันไม่อยากนึกถึงมันอีกแล้ว ขอร้องล่ะ
ฉันนี่มันโง่จริงๆ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจ นี่เธอกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่แน่ๆเลยใช่ไหม วันพรุ่งนี้จะมีงานดอกไม้ไฟด้วยละ เห็นว่ามันอยู่ข้างๆเมืองของเรานี่เอง ไปด้วยกันไหมหืม หรือว่าเธอไม่อยากจะไปด้วยกันกับฉันงั้นเหรอ อย่าลืมสิ ปิดเทอมหน้าร้อนมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเองนะ
เอาสิ ฉันจะไป
มันต้องแบบนี้สิ
ขอบคุณนะ ป๊อปโปะคุง
นี่ ทาคากิซัง เจ้านั่นมันคืออะไรงั้นเหรอ
เนี่ยเหรอ
ที่ดีดกีตาร์งั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเธอก็เล่นกีตาร์เหมือนกัน
อืม ก็นิดหน่อยน่ะ ตอนเด็กฉันอยากเป็นศิลปินนะ นี่เป็นปิกอันแรกที่ฉันซื้อเลย ฉันเคยแต่งเพลงและเขียนบทกวีด้วย แต่ก็เลิกไปแล้วล่ะ
เอ๋ ทำไมล่ะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะ
ก็ใช่นะ แต่ว่า
อยากฟังอ่ะ
ไม่
ก็ใช่ว่าคนอื่นจะได้ฟังซะหน่อย
ฉันจะไม่ทำมันเด็ดขาด
เอ่อ ลองคิดดูสิ ไม่ใช่ว่ามันทำให้ตื่นเต้นหรอกเหรอ ฉันเข้าใจนะว่าเธออาย แต่คิดดูสิ การร้องเพลงที่ตัวเองแต่ง มันเป็นความฝันของเด็กๆหลายๆคนเลยนะ แต่เธอบอกแล้วนะ ว่าอยากใช้ชีวิตแบบตื่นเต้นและสนุกสนานน่ะ
ก็ได้ ถ้าเธอพูดถึงขนาดนั้น
Yes
ฉันจะเล่นแค่รอบเดียวนะ เข้าใจไหม แล้วก็อย่าหัวเราะด้วยล่ะ
ไม่หรอกไม่หรอก
ถ้างั้นก็
อืม นี่ ทาคากิซัง
อะ อะไรเหรอ
นี่คือมือเบส ไฮกาคิ มือคีย์บอร์ด คุรานามิ มือกลอง ซุโต้ เป็นชมรมดนตรีที่ไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ คนในวงก็มีกันแค่สี่คน รวมฉันด้วย เพราะงั้นขอร้องละ ร้องเพลงให้เจ้าพวกนี้ฟังทีเถอะ
ไม่ ไม่มีทางอะ
อะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย เกิดอะไรขึ้น พวกนายต้องลองฟังดู แล้วจะเข้าใจเอง หลังจากที่เธอร้องเพลง
เออ ก็ได้ก็ได้ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ โอเคไหม
เสียงของเธอ เสียงของเธอ มันเข้ามาถึงหัวใจของพวกเราเลย เสียงของเธอ นั้นเป็นเสียงที่ดึงดูดหัวใจของผู้คน ส-ส- สุดยอด ทำเอาขนลุกไปทั้งตัวเลย เสียงของเธอดีมากๆเลย แล้วเพลงนี่เธอก็แต่งเองใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้ว เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ ทาคากิซัง มาเป็นนักร้องให้กับวงของพวกเราได้ไหม
แต่ว่า
ในงานนิทรรศการที่จะถึงนี้ พวกเราจะไปประกวดวงดนตรีกัน เธอสนใจไหม ผมตัดสินใจเล่าเรื่องเกี่ยวกับเธอให้กับทุกคนในวงได้ฟัง พวกเขาเข้าใจและคอยสนับสนุนเธอด้วย เพราะงั้น ทาคากิซังถึงได้ผ่อนคลายนิดหน่อยในระหว่างฝึกซ้อม สายลมเริ่มเย็นขึ้นทุกทีแล้วสินะ
อืม
อย่างกับว่าเดือนที่ผ่านมาเป็นความฝันเลย
ฉันไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะต้องฝึกเล่นกับทุกคนแบบนี้ ทั้งหมดก็เพราะป๊อปโปะคุงนั่นแหละที่คอยดูฉัน ต้องขอบคุณมากจริงๆ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก ทั้งหมดก็เพื่อตัวเธอนั่นแหละ จริงสิ เราอาจไม่ได้ออกมาทำอย่างที่เราเคยทำแล้วนะ ถ้างานจบแล้ว เราไปหาอะไรทำกันดีไหม
เออ รู้สึกตื่นเต้นบ้างหรือเปล่า งั้นฉันไปแล้วนะ
นี่มันอะไรกัน ตื่นเต้นซะจนเกือบตายเลย
นี่ ฉันรู้สึกประหม่าจังเลย ใกล้เวลาแล้วสินะ
ใจเย็นไว้ทากากิซัง
อย่าพูดเหมือนมันง่ายสิ ฉันตื่นเต้นจนหัวจะอยู่ไม่นิ่งเลย
ก็นะ ทำไมไม่ลองออกไปสูดอากาศด้านนอกดูล่ะ ยังพอมีเวลาอยู่นะ
อ่ะ อืม ก็ได้
นี่นาย อย่าหักโหมมากเกินไปนะ อ่ะ อืม ไม่เป็นไร
ฮ่า ลมแรงมากเลย มา ไม่นะ ป๊อปปอคุง แย่แล้วล่ะ
ว่าไงนะ เธอทำที่ดีดหายงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ฉันทำมันตกไปไหนไม่รู้แล้ว ทำไงดี มันเป็นอันที่ฉันจะใช้ด้วยสิ มันเป็นเหมือนเครื่องรางที่ทำให้โชคดีนะ
อืม งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วสิ เดี๋ยวฉันเอาให้ยืมก็ได้นะ ว่าไง
แต่ว่า
งั้นฉันจะออกไปหาให้เอง นี่ปอโปะ ไม่ต้องห่วง มันเป็นของสำคัญใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้เอง เธอรีบไปเตรียมตัวเถอะทาคากิจัง
อืม
เธอบอกว่ามันน่าจะตกมาแถวนี้นี่นา เอาละ ฮ่า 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 ทาคากิซัง เหมือนจะเจอที่ดีดของเธอแล้วล่ะ
เฮ้ จริงเหรอ
นี่ หมอนั่นฝากฉันเอามาให้เธอ
ขอบคุณมากๆนะ ฮ่า โล่งอกไปที นึกว่าจะหาไม่เจอซะแล้ว เออ แล้วป๊อปโปะคุงล่ะ
เขาไม่มาหรอก
เฮ้ นี่เธอหมายความว่าไง ไปห้องน้ำเหรอ หรือไม่ก็
เขาจะไม่มาอีกแล้วล่ะ เธอคงไม่รู้สินะ ว่าเขา
ป๊อปโปะคุง
ทากากิซัง เธอมาอยู่ที่นี่ทำไม
ท ทำไมกัน
งั้นเหรอ เขาบอกเธอแล้วสินะ อายุขัยของฉันเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบห้านาที ตอนที่ครอบครัวฉันรู้ว่าเป็นโรคนี้ พวกเขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากญาติๆ เพื่อติดตั้งเครื่องนั้นบนตัวของฉัน ราคาของมันแพงมากๆ และแน่นอนว่ามันต้องทำให้พวกเขาไม่สบายใจแน่
แล้วทำไม
ๆ ถ้าฉันบอกเธอ เธอก็จะรั้งฉันเอาไว้นะสิ ใช่ไหมล่ะ ฉันประหลาดใจมากเลยนะที่รู้ว่ามีคนเป็นเหมือนกันกับฉันน่ะ เธอบอกฉันเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอ ฉันก็คิดแบบเดียวกับเธอนั่นแหละ ก่อนที่ฉันจะตาย ฉันก็อยากทำตามหัวใจของตัวเองดูบ้าง นั่นคือเหตุผลที่ฉันย้อมผมตัวเอง และเข้าชมรมดนตรี และนั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากช่วยเธอจากหัวใจฉันเลย เพราะว่าเธอทำให้ชีวิตของฉันสนุกมากๆเลยละ ขอบคุณนะ ทากากิซัง ฉันก็อยากไปดูเธอแสดงนะ แต่สุดท้ายฉันก็หนีออกมาจนได้ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันคงไปดูเธอแสดงไม่ได้จริงๆแหละ
เจ้าบ้า ฉันจะอยู่กับนาย ฉันจะอยู่กับนายป๊อปโปคุง
พูดอะไรของเธอ เรามาถึงขนาดนี้แล้วนะ ฉันจะนั่งฟังเธอจากตรงนี้แหละ การที่เธอร้องเพลงต่อหน้าผู้คนมาตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ เพราะงั้น ฉันขอฟังเสียงเพลงของเธอเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม รอบสุดท้ายของวันนี้เป็นการร้องเพลงจากชมรมดนตรีครับ อืม เป็นไงบ้าง งั้นเหรอ งั้นไปกันเถอะ นั่นมันชมรมดนตรี มีผู้หญิงด้วยงั้นเหรอ
นั่นใช่ทาคากิซังจากปีสองหรือเปล่า
ทาคากิงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเธอจะ อืม เป็นเสียงที่ดีจริงๆนั่นแหละ ฉันควรจะจูบเธอนะ ฉันนี่มันโง่จริงๆ ฉัน ฮิจิมะฮาโตะ ได้จากโลกใบนี้ไปด้วยอายุ สิบเจ็ด ปี ใบหน้าของฉันตอนจากโลกนี้ไป เป็นใบหน้าของคนขี้ขลาดคนหนึ่ง หลังจากนั้น ทาคากิฮาสึก็ได้เรียนจบการศึกษา และเธอก็ได้เลือกเส้นทางที่จะเป็นนักแต่งเพลง เสียงของเธอนั้นได้กลายเป็นเสียงที่น่าจดจำภายในข้ามคืน เธอได้ให้ความหวังแก่ทุกๆคน และเธอก็ยังร้องเพลงเพื่อให้ความหวังต่อผู้คนที่เข้ามาดูเธออีกด้วย เธอร้องเพลงต่อไปด้วยหัวใจ และจิตวิญญาณของเธอ มีคนกว่า สี่สิบ ล้านคนเข้ามาดูการแสดงครั้งสุดท้ายของเธอ ในที่สุดครอบครัวของเธอก็ได้ดูแลเธอจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ทากากิฮาสึได้จากโลกนี้ไปด้วยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ใบหน้าสุดท้ายของเธอนั้นเต็มไปด้วยความสวยงาม